วันนี้จะพามาชมบ้านสะพานเกวียนคาเฟ่นะครับ บ้านสะพานเกวียนคาเฟ่นะครับ เป็น คาเฟ่เครื่องดื่มและก็อาหารตามสั่งนะครับ อีกหนึ่งบรรยากาศชิลๆนะครับ ที่จัดบรรยากาศ ตามท้องทุ่งนาที่ถือว่าลงตัวเลยทีเดียวนะครับ กับ การจัด สถานที่นะครับ นี่คือบริเวณครับลานจอดรถนะครับ สถานที่ก็ติด กับถนนหลวงนะครับ ทางเส้น อุบลไป กันทรลักษ์นะครับ อยู่อำเภอ โนนคูนนะครับอำเภอโนนคูน ไม่ไกลครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาก็ เดินขึ้นไปบนสะพานนี้แล้วครับ นี่คือลักษณะของสะพานนะครับที่ทำไว้ นะครับ ถือว่า จัดได้ลงตัวเลยทีเดียวนะครับ เดินขึ้นไปนะครับบน บันไดไม้นะครับ ด้านหน้าก็สามารถเช็คอินนะครับ สามารถถ่ายภาพได้นะครับ จุดนี้ ตรงบริเวณสะพานไม้นะครับ เราก็สามารถดูทิวทัศน์รอบๆบริเวณได้นะครับ มองไปด้านหน้าด้านข้างนะครับ นี่คือสัญลักษณ์นะครับ เป็นเกวียนนะครับ ที่เรียกว่าสะพานเกวียนก็น่าจะเป็นการที่มีเกวียนนะครับ ข้างๆก็จะมีสระน้ำครับสระน้ำนี่น่าจะใส่ สีนะครับ น้ำจะมีลักษณะเป็นสีสีฟ้านะครับ สีฟ้า ดูการจัดบรรยากาศภายรอบนอกนะครับ พาเดินไปที่ ชมบรรยากาศภายรอบนอกนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของฤดูทำนานะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะ เต็มไปด้วยความเขียวขจีนะครับ ทำเป็นสะพานขึ้นไปบนต้น จามจุรีนะครับ ต้นฉำฉา ดูครับดูข้างบนครับ ถือว่า ออกแบบได้ดีทีเดียวครับ อ่า เย็นด้วยครับขึ้นมาข้างบนต้นไม้ ต้นจามจุรีครับ นี่คือสถานที่เช็คอินครับ ก็ลองมาเที่ยวดูครับ มาพักผ่อนกัน บ้านสะพานเกวียนครับก็ไม่ไกลครับ ห่างจากตัวอุบล ไปทางกันทราลักษณ์นะครับ อยู่ที่อำเภอโนนคูนนะครับห่างจากอุบลก็ประมาณสี่สิบกว่ากิโลครับ อีกหนึ่งบรรยากาศสถานที่เช็คอินอาหารอร่อยครับ เครื่องดื่ม นะครับ ก็ถือว่าอร่อยนะครับ ถือว่าลงตัวครับกับสถานที่เช็คอินแห่งนี้แล้วก็อาหารเครื่องดื่มครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับกับแหล่งท่องเที่ยวชิลๆแบบนี้อีกครับผม